ป๊าจะนอนบนเตียงป๊า ไม่ได้ หนูไม่มีสิทธิ์ต่อรอง หนูเพิ่งมาอยู่ได้เดือนสองเดือน หนูจะมาเอาเตียงป๊าไปได้ไง หืม ไม่ต้องมาหาวโชว์ ไม่ต้องเลย ต้องกลับไปนอนเตียงตัวเองเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ โอ๊ย ไม่ยอมได้ไง หนูไม่มีสิทธิ์ไม่ยอมนะ ไม่ ไม่ได้ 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 กลับไปนอนเตียงตัวเอง โอเคไหม ฮะ เตียงก็ดี นอนสบายไม่ใช่ไม่ดี ฮะ มานอนเตียงนี้ได้ยังไง ฮะ แล้วป้าจะนอนยังไงอ่ะ ได้ไม่ได้ ป้าไปนอนที่หนูไม่พอ มันเล็ก หนูว่านอนที่เบอร์เริ่ม ไม่มีสิทธิ์นะ รู้ไหม ไม่ถูกต้องเลย โอ้ ไม่ถูกต้องเลย ก็ ไม่ถูกต้องนะ เอาไง คุยกันรู้เรื่องแล้วนะวันนี้ คุยกันรู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่องแล้วนะคะ เราจะไม่ เราไม่ผิดใจกันอีกแล้วนะ เราคุยกันรู้เรื่องแล้ว ไม่นะ ไม่เถียงต่อแล้วด้วย ไม่รู้ ไม่เถียงต่อแล้ว หนูต้องไปนอนที่ของหนู ไม่รู้แหละ ไม่สน ไม่สน โอเคไหม จับมือ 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 โอเค มา เอ้า